أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله ครับกลับมา พบกันอีกครั้งนะครับในรายการตัฟซีรอิบนุกะซีรพี่น้องครับเรายังอยู่ในอายะที่อัลลอฮ์บอกว่าอะไรวะอิซิบตะลาอิบรอฮีมะร็อบบุฮูบิกะลิมาตินฟะตาฟะอะตัมมะฮุน นะครับเมื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูจงนึกจงรำลึกถึงนะครับครั้งเมื่ออัลลอฮ์ทรงทดสอบนบีอิบรอฮีมและนบีอิบรอฮีมก็สามารถทำได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์เมื่อทำได้อย่างครบถ้วนนะครับนะ อุลามะก็มาอะไรมา อธิบายไม่ตรงกันเอาอย่างนี้ดีกว่าแต่ไม่ได้ว่าขัดแย้งกันนะก็คือเรื่องที่ว่าให้ทำให้สมบูรณ์เนี่ยมันมีเรื่องอะไรมากนะครับเราก็ได้ฟังมาหลายเรื่องหลายราวมากนะในตอนที่แล้วก็บอกว่าเรื่องสุดท้ายนี่คือการเชือดลูก นะหลังจากที่นบีอิบรอฮีมยอมปฏิบัติตามแต่ถามว่าจริงๆได้เชือดไหมไม่ได้เชือดอัลลอฮ์ยกเลิกซะก่อนอัลลอฮ์ส่งให้มาลาอิกะฮ์เนี่ยเอาแกะมาเชือดแทนลูกนะครับก็จบเรื่องนั้นไปหลังจากจบเรื่องนั้นไปนะครับเวลาหมดพอดีนะครับอ้าวขออธิบายต่ออ่านต่อแล้วกันนะครับหลังจากที่ทำทุกอย่างแล้วก็ทำจนเสร็จสิ้นนะดำเนินการทุกเรื่องครบถ้วนสมบูรณ์นะครับอัลลอฮ์ก็บอกว่าอะไรกอลัลลอฮุละฮูอัสลิม อัลลอฮ์บอกว่าจงเป็นมุสลิมสินะอัสลิม กอละอัสลัมตุลิร็อบบิลอาลามีนจงเป็นมุสลิมในที่นี้จงยอมจำนนต่ออัลลอฮ์สินบีอิบรอฮีมก็ตอบว่าอะไรฉันนั้นยอมจำนนต่ออัลลอฮ์พระผู้อภิบาลแห่งสากลโลก อะลามากานะมินคิลาฟินนาซิ นะวะฟิรอกิฮิมถึงแม้ว่าการที่จะมาเป็นมุสลิมเนี่ย มันจะทำให้ต้องอะไร ต้องแยกตัวออกจาก ญาติญาติแยกตัวออกจากคนที่เคยคบค้าสมาคมกันก็ตามนะครับถามว่าเรื่องใหญ่ไหมพี่น้องนะลองสิว่า วันเนี้ยลองไงลองปิด ปิดอะไรปิด Facebook ปิด ไลน์ ที่เราเคยใช้ดิเอาแค่นี้พอ นะแล้วก็ไปอยู่คนเดียวไม่ยุ่งกับใครไม่ถามว่าอึดอัดไหม นะบางคนนี่เน็ตไม่มีนี่พันเลยนะอยู่ไม่ถูก นะครับนะไม่มีเน็ตใช้เนี่ยนะครับนะแต่นี่นบีอิบรอฮีมสมัยนั้นมันไม่มีอยู่แล้วนะสื่อโซเชียลเนี่ยก็คืออยู่กับสังคมที่มีการไปมาหาสู่คบค้าสมาคมกันค้าขายกันอะไรกันก็แล้วแต่แต่เราบอกว่าอะไรกลุ่มชนนี้เป็นกลุ่มชนที่บูชาเจวิตนะให้นบีอิบรอฮีมแยกตัวออกมาแล้วนบีอิบรอฮีมก็ทำตามนั้น นะครับ กอละอิบนีอบีฮาติมนะ บอกว่ามีรายงานมาจากท่านฮัสซันอัลบาซอรีบอกอะไรว่าอิซิบตาลากอละอิบตาลาฮุบิลเกากับแต่มีคำสั่งมีคำอธิบายเอาอื่นที่นอกจากท่านอิบนุอับบาสคืออะไร จากท่านฮัสซันนะครับอัลบาซอรีบอกว่าอะไรสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงทดสอบนบีอิบรอฮีมเนี่ยทดสอบเกี่ยวกับเรื่องดวงดวงดาว นะที่อะไรที่ในกุรอานถ้าใครอ่านและเคยอ่านคำแปลที่จำได้เนี่ยที่นบีอิบรอฮีมเห็นดวงดาวนบีอิบรอฮีมก็อะไรเป็นการยืนยันกับกลุ่มชนของท่านว่าจริงๆแล้วไอ้ที่ กราบไหว้การเคารพบูชากันน่ะไม่ใช่พระเจ้าจริง นะเป็นพระเจ้าที่อะไรที่สูญสลายเป็นพระเจ้าที่จอมปลอมนะสุดท้ายแล้วก็หายไปที่อะไรเรื่องดวงดวงดาวที่บอกว่าเห็นดวงดาวปุ๊บนะ ฟารอดีอันฮูนะเรื่องดวงดาวนบีอิบรอฮีมก็ไม่เอาดวงดาวชาวบ้านเขากราบไหว้ดวงดาวกันนบีอิบรอฮีมบอกไม่ใช่ฉันไม่เอานะพระเจ้าอะไรล่ะเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวตก นะเวลากลางคืนก็ขึ้นมาอยู่บนฟ้าหัวค่ำเวลาดึกๆหน่อยร่วงไปแล้วไม่มีละนะอย่างนี้ไม่ใช่พระเจ้านะวับตะลาฮูบิลกอมัร ฟารอดีอันฮู นะครับ แปลว่าอะไรแล้วก็ทดสอบด้วยด้วยดวงจันทร์ นะครับวับตะลาฮูบิชัมส์นะครับแล้วก็ทดสอบนบีอิบรอฮีมด้วยอะไร ด้วย ดวงอาทิตย์ วับตะลาฮูบิลฮิจเราะห์แล้วก็ทดสอบนะครับด้วยการสั่งให้อพยพ ฟารอดียะนบีอิบรอฮีมก็ทำตามนั้น ทุกอย่างนะครับ นะวับตะลาฮูบิลคีตานฟารอดีอันฮู นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ไม่เหมือนกับริวายะห์อื่นเลยก็บอกว่าถูกสั่งให้ทำขีตานก็คืออะไรการ เข้าสุนัต นะสั่งให้นบีอิบรอฮีมเนี่ยเข้าสุนัต นะครับแล้วก็บอกว่าการเข้าสุนัตครั้งเนี้ยบางรายงานบอกว่านู่นทำตอนอายุแปดสิบ นะแปดสิบหรือหกสิบเนี่ยจำไม่แม่น นะครับก็คือทำตอนอายุเยอะแล้วไม่ได้ทำตอนเด็กๆนะ ทำตอนอายุแล้วเยอะแล้ววับตะลาฮูบิบนิฮีฟารอดียะ นั่นแล้วก็ทดสอบเรื่องลูกๆอีกก็คือหนึ่งมีลูกยากนบีอิบรอฮีมก็อะไรก็พอใจในตักดีรของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือเรื่องสำคัญนะพี่น้อง ก็คืออะไรไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับเรากับลูกเรากับบ้านเรากับครอบครัวเรานะครับ อันหนึ่งที่อยากจะบอกกับพี่น้องก็คือเรามีหน้าที่พอใจถ้าเราทำดีที่สุดแล้วพี่น้องมันจะออกมายังไงพอใจแล้วก็ให้เรารู้แก่ใจของเราเองว่านั่นคือพระประสงค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูอัลลอฮ์จะให้เป็นอย่างนี้ อัลลอฮ์กำหนดมาให้เป็นอย่างนี้ให้เราพยายามยังไงมันก็ไม่ได้อย่างที่เราอยากจะให้เป็นหรอกถ้าอัลลอฮ์ไม่ให้ ให้เราเข้าใจอย่างนี้เหมือนกับอะไรเหมือนกับที่นบีอิบรอฮีมถูกทดสอบทุกเรื่องนบีอิบรอฮีมพอใจหมดไม่ให้อะไรนะให้มีลูกช้ายังไม่มีลูกสักทีก็รอก็พอใจนะครับไม่บ่นไม่อะไรทั้งนั้นแหละนะเสร็จแล้วอะไรได้ลูกมาสั่งให้เชือดอีกอ้าวทำไงล่ะนะก็พอใจในคำสั่งที่อัลเลาะห์และทุกนบีอิบรอฮีมก็ผ่านพ้นการทดสอบทุกเรื่อง นะครับนี่คืออะไรนี่คืออีกรายงานหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วก็อีกรายนะอีกรายงานหนึ่ง นะครับหลายรายงานนะมากเลยนะจากอับดุลรอซากก็อับดุลรอซากนะครับ อัมมันซามีอัลฮัสัน ยะกูลูฟีกอลิฮิวะอิซับตะลาอิบรอฮีมุกอละอิบตะลาฮุลลอบิซับฮิวะลาดิฮิวะบินนาริวัลกะวากิบวัชชัมซิวัลกอมัร บอกว่านบีอิบรอฮีมเนี่ยถูกทดสอบเรื่องอะไรมั่งเรื่องการเชือดใช้ให้เชือดลูกใช้ให้อดทนต่อไฟที่โดนโดนเผานะ นะนบีอิบรอฮีมพอใจทุกเรื่องนะจะโดนยังไงก็นี่มาจากอัลลอฮ์และอัลลอฮ์ก็คุ้มครอง นะครับเรื่องอะไรเรื่องดวงดาวเรื่องดวงอาทิตย์ดวงจันทร์นะครับแล้วก็อีกรายงานหนึ่งนะครับก็ส่วนใหญ่ก็เป็นรายงานที่คล้ายๆกัน นะครับนะแต่มีอยู่เรื่องนึงอ่ะมีอีกรายงานหนึ่งนะย้อนกลับไปหาอิบนุอับบาสใหม่ นะครับบอกว่า มีอีกรายงานหนึ่งจากท่านอิบนุอับบาสบอกว่าอิซิบตะลาอิบรอฮีมรอบูบิกาลิมาตินฟาตัมมะฮุนฟามินฮุนนะ นะสิ่งที่นบีอิบรอฮีมนั้นถูกทดสอบก็คืออินนีจาอิลูกะลินนาซีอิมามะนี่ใช้กุรอานมาอธิบายเลยบอกว่าสิ่งที่ถูกทดสอบมีอะไรบ้างหนึ่งก็คืออะไรอัลลอฮ์ทดสอบว่าให้นบีอิบรอฮีมนั้นเป็นผู้นำ นะเป็นผู้นำของอะไรมนุษยชาติอินนีจาอิลูกะลินนาซีอิมามาในเรื่องอะไรในเรื่องศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะมินฮุนนะวะอิซยัรฟะอุลอิบรอฮีมัลกอวาอิดะมินัลบัยติวะอิสมาอีลอีกเรื่องนึงที่โดนทดสอบก็คืออะไรเรื่องอัลลอฮ์ใช้ให้สร้างกะบะห์ นะครับไปอะไรไปสร้างกะบะห์ไปทำร่วมกับอะไรนบีอิสมาอีลให้ลูกชายเนี่ยไปช่วย นะครับวะมินฮุนนัลอัลอายาตฟีชะนินมันซิกวัลมะกอมอัลลซีจาละลิอิบรออัลลซีจุอิละลิอิบรอฮีมแล้วก็อะไร และจากส่วนที่ถูกทดสอบก็คือ เรื่องการทำฮัจญีและเรื่องมะกอมนะครับที่ยืนเนี่ยที่ถูกกำหนดมาให้นบีอิบรอฮีมที่ทุกวันนี้เวลาเราไปตะวาฟตะวาฟเสร็จเรียบร้อยครบเราจะต้องมาละหมาดที่ไหน สุนนะให้เรามาละหมาดหลังมะกอมอิบรอฮีมนะครับไอ้มะกอมนี่แหละก็คือคือสิ่งที่อัลลอฮ์ทดสอบนบีอิบรอฮีมเหมือนกัน นะ วะริสกุลลซีรอซะกะ ซากินุลบัยตนะครับแล้วก็อะไรถูกทดสอบเรื่อง ริสกีปัจจัยยังชีพต่างๆที่อะไรที่อัลลอฮ์ทรงประทานให้กับคนที่อะไรอาศัยอยู่รอบๆมัสยิดฮารอมหรือรอบๆกะบานะ นะครับนะอัลลอฮ์สัญญาเลยนบีอิบรอฮีมขอดุอา นะครับขอดุอาบอกอัลลอฮ์ประทานริสกีให้กับพวกเขาด้วยนะ อัลลอฮ์ฉันใช้ฉันนี่ให้เอาเอาภรรยากับลูกนี่มาไว้ในที่ที่ ไม่มีต้นไม้ไม่มีการเพาะปลูกใดๆเลยมีแต่หิน นะครับเสร็จแล้วก็อะไรนบีอิบรอฮีมก็ขอดุอาว่าอะไรขออัลลอฮ์นั้นทรงประทานริสกีให้กับพวกเขาด้วย นะแล้วอัลลอฮ์ก็ตอบรับคำขอของนบีอิบรอฮีมอย่างแรกเลยน้ำซัมซัมเนี่ยนะครับมีมาตั้งแต่สมัยนบีอิบรอฮีม ทุกวันนี้เราก็ยังได้ดื่มกันอยู่ ทุกวันนี้เราก็ยังได้ดื่มกันอยู่เพราะว่าอะไรล่ะเพราะอัลลอฮ์สัญญาไว้กับนบีอิบรอฮีมแล้วนะอัลลอฮ์ทรงตอบรับดุอาของนบีอิบรอฮีมเมื่อมีน้ำทุกอย่างตามมานะครับมีน้ำซัมซัมมีอาหารการกินนะครับนะเราจะเราจะอาจจะเห็นว่า นั่งรถนะจากสนามบินเข้ามักกะเนี่ยแทบจะไม่เห็นสวนอะไรเลยนะที่มักกะนะ แต่ถามว่าเวลาเข้าไปในมักกะน่ะ ผลไม้น่ะอะไรมั่งที่มีในมักกะ โอ้ยนับไม่ถ้วน นะทั้งองุ่นทั้งทับทิมทั้งอินทผลัมทั้งแอปเปิ้ลลูกสาลี่โอ้เต็มไปหมดมาจากไหนมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือสิ่งที่อัลลอฮฺทรงทดสอบนบีอิบรอฮีมและนบีอิบรอฮีมก็ขอ นะครับต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะอิซิบตะลาอิบรอฮีมร็อบบุฮูบิกะลิมาตินอ่ะอีกอันหนึ่งอันที่เจ็ดรายงานจากท่านมุญาฮิดบอกว่าอะไรกอลัลลอฮุลิอิบรอฮีมอินนีมุบตะลีกะบิอัมรินฟะมาฮุวะ อัลลอฮ์บอกว่าอะไรฉันเนี่ยจะทดสอบเจ้าเรื่องหนึ่งถามว่ามันเรื่องอะไรนะจะให้ทดสอบเรื่องอะไรก็ละตาจะอาลานีลินนาซีอิมามะนบีอิบรอฮีมบอกถ้าจะทดสอบฉันก็ให้ฉันเนี่ยเป็นผู้นำของบรรดามนุษย์เลย นะ กอละนะอัมอัลลอฮ์ก็บอกว่าได้ นะให้นบีอิบรอฮีมเป็นผู้นำเสร็จแล้วนบีว่าเรารับปากว่าได้เสร็จนบีอิบรอฮีมบอกว่ากอละวะมินซุรียตี นะแล้วก็หลังจากฉันเนี่ยฉันได้เป็นผู้นำแล้วหลังจากฉันเนี่ยขอให้ลูกหลานของฉันนี่ได้เป็นผู้นำด้วย นะอัลลอฮ์ตอบว่ากอละลายานาลุอะฮดิซอลิมีนนะคนที่จะได้ตำแหน่งนี้คนที่จะได้สิทธิอันมีเกียรตินี้ จะต้องไม่ใช่ผู้ที่อะไรผู้ที่เป็นคนที่ซอเลมเป็นคนที่อาธรรมเป็นคนนอกลู่นอกทางคนเกะกะสมเรเทเมาเพราะอย่าลืมว่าอะไรเราน่ะเป็นเป็นปู่ เอาง่ายๆนี่แค่ชั้นเดียวนะไอ้ลูกหลานเราหลังจากเนี้ยมันก็ต้องมีทั้งไงทั้งไอ้ที่ดีทั้งที่ไม่ดีแหละเราจะระวังยังไงกันแล้วแต่นบีอิบรอฮีมเนี่ยมีลูกนี่ลูกก็ยังไง เป็นคนดีอยู่นะมีลูกเป็นนบีอิสมาอีลนบีอิสฮากคนละแม่แม่ละคน นะเสร็จแล้วหลังจากนบีอิสมาอีลก็มีก็มีลูกหลานที่เป็นอาหรับต่อไปอีก นะครับนะก็ได้ชื่อว่าเป็นอาหรับนะมีชื่อเสียงทางด้านอะไรก็แล้วแต่ก็ว่ากันไปนะเป็นผู้ที่ต้อนรับแขกเป็นคนที่มีอะไรต่ออะไรแต่ถามว่าในนั้นปนกัน มีลูกหลานที่ไม่ดีไหมล่ะมี นะนะเพราะฉะนั้นอัลลอฮ์ถึงบอกลายะละลายานาลุอาฮดิซอลิมีนคนที่อะไรที่อาธรรมนั้นก็จะไม่ได้รับตำแหน่งที่สำคัญนี้นะครับอินชาอัลลอฮ์นะครับเวลาของเราหมดลงแล้วพี่น้องนะจะมาคุยกันต่อยังไม่จบนะยังมีอันที่แปดอันที่อะไรนี่ยังมีต่อไปอีกนะครับก็ขอให้พี่น้องนั้นติดตามแล้วก็รับฟังนะครับเป็นอะไรเป็นความรู้ทั้งนั้นนะครับให้เราได้รับความรู้จากการอ่านอัลกุรอานสำหรับวันนี้จากลากันโดยเวลาเพียงเท่านี้ครับวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.